อันนี้ก็สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan ล่องเรือตามคลอง Dumidi อยากเว้าผิดอยู่เด้อค่ะ เอ้ยว่าแต่ว่าดูมิ นี่มันบ่แม่นค่ะ เขียนลงอันคลิปทีแรกก็เขียนผิด Dumini ต้องไปแก้อีกเนาะค่ะเนาะคลอง Dumidi เด้อจ้ะเด้อ ซอยเสียนั้น
Nee, laat maar los.
Laat maar los. โอเค เมื่อกี้นี้เข้าเขื่อนสามเขื่อนค่ะ ติดกันเป็นพันเอิญอันเขื่อนสามประตูวันนี้นะไปเขื่อนสองประตู เขื่อนสามประตูเข้ามาสามเรือใหญ่สองลำเรือพี่นาดีลำนึงเนาะค่ะเรือเอ้ยเป็นลำน้อย เข้ามาได้ก็เลยอัน พากันล่องไปค่ะ แต่ว่าไปเขื่อนสองประตูนี่ก็ ถ้าว่าบ่มีคนท่าอยู่พุ่นก็ได้เข้าไปนำกัน ถ้าว่าเขื่อนพัน อัน ใหญ่สำหรับสามลำเนาะค่ะเนาะถ้าบ่ซันเอ้ยก็ต้องได้ ท่าอีกรอบนึงค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงเลยค่ะ ประตูสามประตูนี่ก็ได้ เขื่อนสามเขื่อนติดกันค่ะเนาะเอาประตูกันน้ำ ดันขึ้นดันลง โอ้เทคนิคขนาดค่ะ คนสมัย ย้อนยุคนี้ก็เขื่อนนี้ก็ตั้งหัวเหลืออัน โอ้ยาวนานค่ะ ยังใช้บริการอยู่ คนก็พันมาล่องเรือหลายเพราะมันเป็นช่วง holiday เนาะค่ะเนาะ คนฝรั่งเศสมันก็หยุดมันก็มาล่องเรือเป็นเรือส่วนมากจะเป็นเรือเช่าดอกค่ะ เรือเช่ามาหลายด้วยค่ะ เยอะมากเลย เรือลำนาเอ้ยนี่เป็นคนมาแต่แคนาดาค่ะ เพิ่นมาเที่ยวกันสี่คน ครบรอบแต่งงาน 25 ปี อีกคนนึงอัน คู่หนึ่งหันอีกคู่หนึ่งหัน5 ปีกว่าเพิ่นบอก เป็นครอบครัวเพิ่นก็เลยมาอันพากันมาเที่ยว3 อาทิตย์เพิ่นบอก ก็คุยกันก็ม่วนค่ะ ก็ friendly ดี ก็ทักทายกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ล่องเรือตามคลอง Dumidi Bonjour คนก็ย่างปั่นจักรยานค่ะสองฝั่งมันเป็นทางเฮออัน ทั้งย่างทั้งปั่นจักรยานแล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ข้างๆนี่ก็มันก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆค่ะ แต่ว่าอันนี้มันบ่เห็นเพราะมันเป็นต้นไม้หลายเบิ่งเสียงแมงอี เสียงจักจั่นฮ้อง อากาศเย็นๆค่ะแต่ว่าเป็นอากาศร้อนนะจ๊ะเด้อ เอาค่ะ ก็เอยก็ขอบคุณหลายๆ ที่ว่าเอย Tutaphafan ขอบคุณอันพี่น้องทุกคนเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาทักทายเด้อจ้าเด้อ ที่มาอันทักทายมาอันเบิ่งว่าล่องเรือตามคลอง Dumidi อยู่ประเทศฝรั่งเศสตอนใต้ บรรยากาศก็สดชื่นค่ะ เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้สีเขียว น้ำก็มีทั้งสีเขียว สีขุ่นแด่เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่มันเป็นตามคลองเนาะค่ะ คลองนี้ก็ยาวเด้อค่ะ คลอง Dumidi นี่ Dumidi นี่ยาว 240 กิโลเมตร แต่เอยเพิ่งนำมาอัน 60 กว่ากิโลเมตรค่ะ เพียงแต่ยะอันยาวนาน แล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นอีกคลอง อีกคลองหนึ่ง อันนั้นก็เคยเห็นแฟนเอยบอกว่าต้องเบิ่งอีกที เพราะว่าถ้าว่าเวลามันบ่สั้นไป หรือว่าอันเผื่อเพราะว่าต้องขับเรือกลับอีกเนาะค่ะเนาะ ต้องล่องเรือกลับก็ต้องใช้เวลา ถ้าว่าเวลามันพอก็ไปต่ออีกคลองหั้น 300 กิโลค่ะ แต่ว่า 300 กิโลเมตร แต่ว่าเอยยังบ่ได้ตัดสินใจกัน เพื่อไปฮอดจุดที่ว่าอันเป้าหมายก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ใช้เวลาอีกหลายมื้อนะคะ เพื่อจะฮอดอันเมืองที่เอยอันตั้งจื่อไว้ว่านะ อยู่ตรงมันเป็นการสิ้นสุดของคลอง Dumidi เนาะค่ะเนาะ ก็ต้องเบิ่งซะก่อนค่ะ อ่ะ ล่องเรือกับเอย Tutaphafan กับพี่นาดีกับแฟนเอยนะคะเนอะ ม่วนๆ กับบรรยากาศค่ะ อันนี้ก็คนก็ปั่นจักรยานเป็นกลุ่มๆ ค่ะ นอนแคมป์ ลางคนก็ย่างถือเปลอันกระเป๋าอันตั้งแคมป์นอนเนาะค่ะเนาะ อันปลอดภัยทุกที่ค่ะ เพราะว่าอันทุกที่อันคนเข้าไปฮอดหมดค่ะ ก็สะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ ล่องเรือนำกันเด้อจ้า เพื่อทุกบ้านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ